สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีทุกๆคนวันนี้สิพาไปขุดแมงจีนูนเนาะ
มังโบก
อุปกรณ์เฮาก็สิมีเสียมแล้วก็ของ บุและบอนสิไปป่า ป่าจุดนั่นแหละ มามาสิพาไปเบิ่ง มันอยู่แบบใด โอ้ยว่าจะไปขุดแมงจีนูนพี่น้องเอ้ยมาเพาะอันนี้เห็ดเพาะนี่เห็ดเพาะนางนี่ นี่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  นี่ เอาเด้อเอา เก็บเอาไหม เห็ดเพาะนางพี่น้องเอ้ยมันกำลังออกนี่
อืม
นี่เห็นบ่ทุกคนนี่ ไป ไปบ่หอดแมงจีโน่นแล้วนี่ เอาเห็ดเพาะนี่แหละ
โอ้ยบาหลาย
นี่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 พี่น้องนี่นี่ นี่นี่ เห็ดเพาะนาง
ห้าเลยน่ะ
บ่ได้แม่นอยู่ป่าเนี่ยมันอยู่อันนี้ไฮ่นะอันนี้ ต่อเพื่อนก็ยังมี มันมีกกกุ้งมันก็เลยออก
ละสิออกแค่เดียวนะ
กกกุ้งมันออก มันมีเสือเห็ด กกกุ้งมันจะเห็ดให้เห็ดเพาะออก เทื่อละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ยนี่ นี่นะมันโผล่ออกมาเนี่ย
มีเห็ดคือกันกับก้อนหิน
นี่นะ ดอกหน่อยดอกใหญ่เนาะเดี๋ยวแต่
นายไปเบิ่งกกกุ้งตัวนั้นมึงหรอก
คนนี่นี่ อัน มองควายแมงจีโน่นอยู่นี่ นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองขุดเบิ่งมันสิได้บ่ หรือว่ามันออกไปแล้วบ่ นี่นี่นี่พอแล้วทุกคนได้แล้ว นี่นี่นี่ เห็นแต่หลัง จากตัวตัวเดียว นี่นี่ มันจะอยู่น้ำต้นไม้เนาะมันจะเห็ดอันนั้น ควายลงไปน้ำต้นไม้
มันเหี่ยวแถวนี้ซะ
อ่าเห็ดปวกไก่หน่อย จะมันเหี่ยวนี่ นี่นี่ ลายพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ก็แมน
บ่ค่อยมีเลยพูดอืมระบอก
จะมันเหี่ยว เห็นอีกนี่ ควายหนึ่งเนาะ เอามาขุดลองเบิ่งว่ามันยังอยู่บ่
ยังค่ะ
นี่วิธีขุดกะสิขุดแบบนี้เนาะ โอ้มันอยู่จังซี่เราก็ขุดอัน ห่างๆออกจะน้อยย่านซับมัน ได้เห็นแล้วทุกคนนี่ เห็นรังมันนะ เอาเดี๋ยวเรามาลุ้นตอนถ่ายคลิปเนาะว่าสิได้ส่ำใด ผลงานมันนี่ แมงจีโน่นำบ่ได้ได้แต่เห็ดเพาะ ได้แต่เห็ดเพาะพอดีแล้วแหละ